สวัสดีครับ คุยสายได้นะครับ รับก่อน สวัสดีครับ คุยสายได้ครับ ตอนนี้บันทึกภาพอยู่ใน TikTok YouTube Facebook ครับ สอบถามได้เลยครับ ซื้อขายครับ
มีเหรียญนะครับ
มีเหรียญอยากจะขายให้กับทางร้านถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผมพอดีผมส่งไปทางไลน์แล้วครับ
อ๋อ ส่งมาทางไลน์โอเค เดี๋ยวดิช่วยดูครับ ได้โทรมาก่อนหน้านี้สักสายหนึ่งด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้โทรครับมีแต่ add ไลน์ไป
คุณเอี่ยม คุณไอซ์คุณโอโอยู
ไอครับในไลน์
ไอซ์ใช่ไหมครับ โอเคได้ครับ
ครับ
อ๋อ เห็นแล้วครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวตอบแชททางไลน์นะครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เพื่อนๆนะครับ สามารถ add ไลน์มานะครับ จะซื้อจะขายนะครับ ก็ add ไลน์ในเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือคุณไอซ์นะครับ ก็คือส่งภาพมาแบบนี้นะครับ ปิดชื่อตรงนี้กัน ส่งเหรียญไหมประเมินราคากันนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ ถ้าสึกเบอร์นี้นะครับ ถ้าสึกประมาณนี้ที่ร้านจะขายอยู่150บาทครับ ถ้าสึกนะ สึกจะขายอยู่150เดี๋ยวตอบลูกค้าก่อนนะครับ